อ่าเราดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับเพชรเกษมสี่แล้วก็ทางด้านตลาดน้อยครับครึ่งเวลาแรกเนี่ยสองประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่มาจากช่วงต้นเกมทั้งสองลูกครับหลังจากนั้นก็ยังไม่มีสกอร์ขยับเขยื้อนครับยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ แหมจับบอลไม่ดีครับทางด้านซ้ายของเพชรเกษมสี่ครับ ก็ ครึ่งเวลาหลังนี่โอ้ดันทางด้านเอ็กเป็นศูนย์หน้าแล้วครับยืนคู่กับทางด้านแสบเลยครับสองคน ตรงกลางยังต่อกันไม่ติดเลยครับแล้วเปิดชันแลบมาเหมือนบอลไปโดนแขนครับผู้ตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าลูกนี้บอลโดนเต็มๆครับโอ้โหในแดนตัวเองได้เร็วครับดูครับ นัดเข้าขวายังไม่ไปครับดูครับรอเพื่อนอยู่ข้างในชิปไม่ดีครับลูกนี้เปิดไม่ขึ้นอ้าวทิ้งมาสวยครับเพชรเกษมสี่ทางซ้ายพี่แฉเปิดจังหวะเดียวเลยทางขวาทันหรือเปล่าเอ็ก ควบมาลูกนี้เอาทันด้วยครับแต่ว่าจังหวะจับบอลลั่นไปนิดนึงโดนลุมสองคนยังเอาตัวรอดมาได้ครับแม่แล้วมีซ้อนถึงสามครับโอ้โหนัดนี่จากขวาไปอยู่ทางซ้ายนู่นเลยครับ อยากโดนมาป่ะ เอามาเปิด วันนี้บาโลลงตัวจริงครับพี่ น่าจะนะ เรียกขวัญกำลังใจหน่อย โอ้โหแล้วลุยดูครับแสบเปิดชันแลบมาจังหวะนี้โอ้โหโยกหลบสวยมากครับบอล ลุยมาสองแล้วทิ้งยาวมาสวยด้วยโอ้โหจับ โอ้ยสะกิดนิดหนึ่งครับโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ อ่า โอ้โห จะโดนใบเหลืองมาด้วยครับ อ่าแล้วครับโอ้โห จังหวะนี้คู่นี้ต้องบอกว่าหลุดแล้วก็โดนสะกิดเลยครับ อ่าโอ้โหมาลุ้นจากฟรีคิกครับลูกเซตพีซของทางด้าน ตลาดน้อยครับโอ้ในกลางประตูเลยครับ ป๊อกเอาเป็นนัดครับโอ้โหยิงลูกนี้ โอ้โหยัง super save ครับอ่าดูครับ ปาดยาวทิ้งขึ้นมาอาทางขวาเก็บได้ครับ โอ้โหจะเปิดมาลูกนี้ แรงนิดนึงครับแต่ยังได้อยู่ โอ้โหป๊อกลูกนี้ โอคิกครับ เล่นสั้นครับ ไหน บอล ผู้น่ะไขว้หลังส่งมาสวยแล้วทางขวา ให้แล้วไปต่อผู้ริมเส้นแล้วโอ้โห เลี้ยงออกหลังเองแล้วจังหวะสุดท้ายมาแตะกระชากนี่แรงไปหน่อยครับ โกคิกขึ้นมาสาดมาสวยสาเก็บได้ครับข้างหน้ามีเอ็กจับแล้ว เข้าซ้ายยิงครับฉลับออกหลังโอ้โห จังหวะแรกจับบอลไม่ดีครับโอ้โหถ้าจับแรกดีๆนี่มีโอกาสทันทีแล้วเมื่อสักครู่ ยังได้เป็น corner kick ครับทางด้านซ้ายครับของ เพชรเกษมสี่ครับนี่จะได้กดดันต่อครับ เปิดยัดไปเสาไกลแล้วเทคปุ๊บโอ้โหไม่ตรงกรอบครับเอ็กโอ้โหนี่กูหัวเลยครับ ในจังหวะนี้ถ้าตรงกรอบมีโอกาสเข้าสูงมากครับโอ้โหดูครับนี่ตายานตอร์ปิโดมาหม่งคนเดียวเลยครับเสาไกลครับไม่มีตัวปิดครับ โอ้นี่ถ้าเข้านี่จะเป็นประตูที่สวยงามครับน่าดูครับ หลุดสลัดตัวประกบมาได้แล้วครับแล้วดูครับแย่งได้แล้วตอนนี้โอ้โหเพชรเกษมสี่เริ่มจะได้ใจแล้วครับโอ้น่าจับบอลหลุดออกข้างไปเองอีกครับ ไหน ไปเองครับไหนให้แล้วไปต่อผู้พลิกเข้าซ้ายสวยครับยิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับมาลูกนี้ยิงสวยจริงครับผู้ นี่ครับพลิกเข้าในครับจะขอเปลี่ยนตัวเข้าสนามครับน่าจะมาแล้วตัวสำรองครับโอ้โหดูครับ เอา ต้องขยับแล้วครับโอ้ตัวสำรองมาเพิ่มเติมพอดีครับโอ้โหมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาครับ เอาตอนนั้นพดลงมาแล้วตอนนี้ถอดศูนย์หน้าออกครับ พจน์ในเกมที่แล้วเนี่ยเป็นคนยิงประตูบางลำเจียกได้ครับขึ้นนำแต่ว่าเกมนี้ลงมาด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ตอนนี้สกอร์ไม่เอื้ออำนวยครับก่อนหน้านี้พวกเขาน่าจะได้ประตูตีไข่แตกครับพอทำไม่ได้นี่มาโดนประตูที่สามตอนนี้งานหนักเลยครับ อ่าฟรีคิก ของเพชรเกษมสี่ครับดูครับจังหวะนี้ได้เปิดเข้ามาลุ้นครับ ปั่นโค้งแล้วหลบให้หมดแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหเน่งๆเลยครับแม่ โอ้ลูกนี้น่าเสียดายครับโอ้โหจังหวะยิงหน้ากรอบไม่มีใครประกบเลยครับ โอ้จังหวะบอลฉลับแล้วเป็นใจครับดูครับไม่ได้ครับโอ้โหนี่น่าจะได้ประตูตีไข่แตกจริงครับ เป็นสั้นๆครับทางซ้ายครับตลาดน้อย ให้แล้วทำชิ่งหนึ่งสองครับ ล็อกกูแล้วลืมบอลล้มไปเองครับตอนสุดท้าย ยังเก็บได้ครับ โอ้ไปสับหลอกหน้าปากประตูตัวเองต้องระวังแล้วไปออกด้วยครับบอลสุดท้ายโอ้โหจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เตะมุมครับ เออไปเล่นยากครับตัวเพชรเกษมสี่เสียได้บอลครับโอ้ลูกนี้เกือบเสร็จครับ เสียเป็นเตะมุมเลยครับทางซ้ายแล้วเล่นสั้นครับย้อนกลับมานัด นัดเข้าขวาลูกนี้ไปต่อแล้วให้ป๊อกแม่เล่นยากครับ ไปทิ้งไปก่อนครับข้างหน้า ไม่มีใครเลยครับเก็บกลับมาครับบอล ไหน ให้แล้วไปครับผู้ โอ้โหผู้ล็อกเข้าซ้ายอีกแล้วครับแล้วไหนจังหวะนี้เน่งๆจริงโอ้ยมา ก็แพ้ผู้สาประตูเมื่อสักครู่ครับได้เป็นแค่โกลคิกครับ จังหวะสุดท้ายไปโดนไหนออกครับ เล่นสั้นเลยครับ โฟด ให้มาตรงกลางครับยังได้อยู่ แต่เอาไว้ทางขวาโอ้โหเปิดเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ยังได้ครับแล้วก็เสียสี่ ขอสั้นๆมา โอ้โหลูกเล่นยากแล้วครับจังหวะนี้เลี้ยงไปเข้าทางคู่ต่อสู้แบบนี้โอ้โหเปิดยากเลยครับ ตูมขนาดเส้นครับเก็บได้ครับนัด บอล ไหนจับแล้วไปต่อลูกนี้แม่พยายามจะฝืนอยู่ต่อส้นกลับมา นัดผู้ไหนโอ้โหดูว่าเล่นชิ่งกันจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับเราเล่นสั้นครับบอล นัด ไหนจังหวะที่ไม่กล้าเปิดเข้าไปครับแม่พยายามจะย้อนกลับมาครับ ยังได้เป็นคอร์เนอร์คิกทางฝั่งขวาครับ เปิดยัดไปโอ้โหแล้วบล็อกมาโหนลูกนี้โหนมงไปนิดนึงครับโอ้เล่นยากครับจังหวะเพื่อนเปิดมานี่ค่อนข้างแรงครับ เล่นสั้นๆครับเป็นเกษมสี่ครึ่งเวลาหลังเนี่ยทำเกมได้ดีกว่าครึ่งเวลาแรกชัดเจนเลยครับ โอ้โหแล้วเล่นยากเลยครับให้บอลไม่ตรงครับ บอล บอลข้ามฟ้าเอาข้ามไม่ดีครับตอนนี้ บอล แหมจังหวะโดนสะกิดนิดนึง แล้วตลาดน้อยไม่ออกครับโอ้โหจังหวะท้ายไปโดนให้คนออกหลังครับ โกคิกครับลูกนี้สำหรับตลาดน้อย บอล ไหนโอ้มีพื้นที่ครับไหน แหมลูกนี้โอ้โหไปแตะเข้าเหลี่ยมนะไปเกษมสี่เองครับ เปิดยัดมาเอ็กซ์ หมดเก็บได้แล้วกระตุกอีกทีนึงเอ็กซ้ายก็ต้องยิงแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห จังหวะกระตก ลูกนี้มาโอ้โหเอ็กกับเท้าไม่ถนัดครับโอ้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ก็ถือว่าได้ลุ้นทีเดียวครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับทำเกมกันได้สวยสามจังหวะถึงปากประตู เล่นสั้นทันทีเหมือนกันครับตลาดน้อยดูครับนัดให้มาสวยหู้ มาไปดึงจังหวะหลอกแต่จังหวะสุดท้ายก็ถือว่ายังได้เป็นเตะมุมครับ ย้อนกลับมา ให้อีกทีครับ แม่อย่าที่บอลครับลูกนี้ยังไม่ออกครับตลาดน้อยเอ้าไปเก็บบอลกลับมาตอนยังได้ครับนัด จะลุยไปไม่ผ่านครับ แต่ขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ จะถอดเอาไนท์ออกครับส่งเบี้ยวลงไปครับตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับ เอาจะไปหลอกครับผู้เข้าขวา ล็อกเข้าซ้ายทีหนึ่งมีสองสองเอาแล้วตีได้โอ้โหดูว่าสองคน ฟังไม่อยู่ครับโอ้โหที่จังหวะบังแล้วแม่เหลี่ยมไม่ดีครับคู่นี้เหลี่ยมดีกว่าครับโอ้โห แต่ลูกนี้เกือบเสร็จครับโอ้ดูแล้วสองคนกองหลังนี่ไปเรียกว่าเสียดายบอลครับโอ้โหไปกักกันเองครับ ก็ขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ อ่าเปลี่ยนตอนนี้ถอดบอลออกโยลงครับ กระโดดมาลูกนี้แหมโดนกระแทกนิดนึงนะบางอยู่ดูครับ เปิดฉลับแหมมีซ้อนสองคนครับ คนหนึ่งไปดีเลยคนหนึ่งเข้าไปสกัดครับแหมก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีครับ ไปทิ้งออกมาข้างหน้าเอ็กเก็บแลกยาวไปครับแหมป๊อกกระตกคืนหลังครับลูกนี้ยังไงครับ ไม่ใช้มือด้วยครับผู้ต่อสู้ทำได้ดีครับแก้ออกมาดู โอ้ไล่จนหมดเลยครับทางด้านเพชรเกษมสี่ป๊อก เอาลุยมาได้ลูกนี้ที่บอลครับ ปัดเข้าในมาได้แล้วทิ้งทางซ้ายครับอาร์ตเบิ้ลคืนไม่ดีครับโอ้โห จังหวะจะเบิ้ลคืนให้เพื่อนไม่แม่นครับ เล่นสั้นครับ ย้อนกลับมาฟังกันใหม่ครับตลาดน้อยป๊อก ดักมาได้ครับแล้วยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหแม่บอลตรงกรอบด้วยครับ พักอกให้เพื่อนครับอู้จับแรกไม่ค่อยดีครับ แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับวิ่งมาตัวสุดท้ายครับ ไหลทางซ้ายสวยครับตรงนี้โอ้โหยิงเรียบร้อยเลยครับนัด แม่มีตัวเลือกทั้งซ้ายทั้งขวาครับโอ้โหลูกนี้แล้วจบสกอร์ไม่พลาดครับนัด โอ้โหดูว่าแม่กองหลังของเพชรเกษมสี่ตอนนี้ต้องบอกว่าจะจับทางด้าน ตลาดน้อยลำบากเลยครับโอ้โหมาทุกที่ทุกทางครับ ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบให้อีกแล้วพี่ทศโอ้โห เรียกว่าตอนนี้งานหนักเลยครับ เพราะเล่นสั้นครับป๊อก ต้องหาประตูตีไข่แตกให้ได้นะก่อนครับนี่มีโอกาสหลายครั้งที่จะได้ประตูตีไข่แตกครับไม่ได้สักทีครับ ไปเองครับโอ้โหเล่นยากครับ กระดกทิ้งขึ้นมาอ่าข้างหน้าพดเก็บได้ครับ โอ้นี่กะยิงไกลเองเลยครับโอ้โหไม่แม่นครับอ่า ก็วันนี้ลงมานี่ทำผลงานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนั้นครับ ตัวหลักๆขาดไปเรียกว่าหลายตำแหน่งทีเดียวครับสำหรับ เพชรเกษมสี่ครับ เคาะสั้นออกมา ตั้งกันใหม่ครับ ไหลหลังมาสวยบอยมาแล้วทะลุทางซ้ายครับดูนี้เปิดไม่ได้ครับ ไปยากเลยเอาไปเกี่ยวกันนิดนึง โอ้ไม่ผ่านครับลูกนี้ เราให้ทะลุช่องมายิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับแม่จังหวะโอ้ดูครับผู้รักษาประตูถือว่ายัง super save ครับจังหวะนี้ต้องให้เลยครับ ยังได้เป็นแค่เตะมุมทางขวาเท่านั้นครับ เล่นสั้นครับย้อนมา คืนมาดูลูกนี้ครับ มุมไม่มีแล้วครับไหลมาโต้ง โอ้เปิดข้ามฟากเอ้าแล้วไปจับบอลลั่นครับโยแล้วไม่ออกครับบนเส้นดูครับออกต้องออกทั้งใบครับโยย้อนกลับไปตั้งกันใหม่หลังสุดเลยครับบอย มาทางขวาครับโต้ง โอ้โหดูเข้าไปเกษมสี่ยืนตั้งโซนเกมรับครับ ไม่ไล่ครับในแดนฝั่งตรงข้ามครับรอฝั่งตรงตัวเองอย่างเดียวครับ โอ้โหเอ้าแล้วโอ้โหป๊อกแม่จังหวะนี้ถ้ายืนที่เดิมก็น่าจะได้บอลไปแล้วครับ คู่ต่อไปนี่ยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างประดู่กับคนสร้างฝันครับ คู่ต่อไปครับคู่ที่สามครับต่อจากคู่นี้ครับเพราะฉะนั้นยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวเลยครับ ประดู่กับคนสร้างฝันน่าจะมาแล้วครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับ เวลาเหลือไม่มากครับ คู่ต่อไปนี่ต้องบอกว่าลงเตะพร้อมๆกับลิเวอร์พูลเลยครับ เอาผู้เก็บได้ครับ ผู้ไหลเน่งๆแล้วไขว้ยิงครับโอ้โหบอยเหนือชั้นเลยครับ เออจังหวะนี้ไม่มีกองหลังแล้วครับเหลือตัวคนเดียวกับประตูครับโอ้ไขว้ยิงเลยครับแม่นี่ตั้งใจครับปล่อยบอลให้มันข้ามตัวแล้วก็ไหลไปครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ เอาคู่ออกครับโอ้โหวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เอานัดกลับลงมาสำหรับตลาดน้อย โอ้โหพี่พศวันนี้แม่ยังทำผลงานได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับลงมาใหม่ เปรี้ยวโต้ง โต้งยังไงครับไหลทางขวาสวยครับลูกนี้เน่งๆเปรี้ยวไม่ยิงจังหวะแรก ไปให้คืนมาแล้วไม่ดีครับฉลับแล้วทิ้งมาทางขวามีพื้นที่ครับพด ซอยมาเก็บบอลทางขวาลูกนี้โดนป๊อกอีกประกบติดแล้วจังหวะสุดท้ายยังไม่ออกขวากันอยู่แล้วโอ้ยไปดูครับดันจนเสียฟาวครับป๊อก โอ้ลูกนี้นี่เกือบจะได้เสียเป็นผัวเป็นเมียกันเลย เรียกว่าดันกันเนี่ยติดกันเลยครับ อ่าแล้วฟรีคิกทางขวาครับ ยิงเสาแรกโอ้ใจลูกนี้โอ้ดูแล้วไปยิงอัดแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับเหมือนจะไปโดนฉลับผู้เล่นของทางนั้นตลาดน้อยครับ อ่าเปิดยัดมาเสาแรกลูกนี้ไม่ผ่านแถวสองเปิดไม่ดีแล้วจะโดนสวนกับตลาดน้อยเก็บได้แล้วแทงหลุดมาลูกนี้ผู้รักษาประตูโอ้โหอ่านเกมดีมากครับ อ่าเปิดมาอ้าวเกมสวนกลับครับของตลาดน้อยทางขวาว่างครับเบี้ยวพักอกสวยด้วยครับทางขวา ได้เป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมาโต้ง เปิดข้ามาโยไหลหลังมาสวยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดไม่ออกครับ โอ้ผู้รักษาประตูวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ว่ากองหลังนี่ต้องบอกว่าไปปล่อยให้ผู้รักษาประตูเนี่ยโอ้เซฟเยอะเกินไปครับ หลายๆครั้งนี่ไม่ค่อยมีตัวมาสกรีนให้ครับยิงแต่ละลูกนี่โล่งๆเน่งๆทั้งนั้นครับ โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยผู้รักษาประตูรับยังไงก็เรียกว่าลำบากครับวันนี้ปล่อยให้มาล่อเป้าแบบนี้ครับโอ้โห อืม
ยังไงกดก่อน เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องเขาเล่นก่อนพี่ให้เขาเล่นยังไม่พอ แต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าหน้าถ้าแบบเออโอโอก็คงสลับแบบไอ้ อ่ามันเป็นบูลลี่ พี่ว่ามันยิงได้ป่ะวันเนี้ยผมว่ามันยิงได้นะ ผมว่ายิงได้เลยเชื่อดิ ตัวอย่างเงี้ย
ถ้าลงแต่แรกแล้วยิงได้นี่เกิดเลยส่วนใหญ่จะเล่นดีเลย ถ้าลงแต่แรก
จะไปขอลูกโทษกำลังดี เห็นมันบอกเออใช่บอกขอบอกโค้ชอะมันไปบอกโค้ชว่าลูกโทษของยิงได้ไหม ในข่าวอะพี่ในข่าวผมก็ไม่รู้นะ ว่าจริงๆมันขอจริงป่ะ
ไอ้ไอ้ทำท่าเลย
เพราะบูอะ พี่ไม่เกลียนเลย ตัวเหี้ยเลยเนาะ
ไอ้ทำท่าอย่างนี้โอเค
เออเราโอเคนะแต่โอเคนะ มันเอาภาคแมนยูไม่โอเคหลายแมตช์ละ
อ่าลุยมาจังหวะที่สวยครับตรงกลาง ขวาว่างเลยครับ เปิดทะลุช่องมาไม่ผ่าน เราจังหวะที่เปลี่ยนกันไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วยิงยันแหลบโอ้โหเป็นของตลาดน้อยได้ครับโย ไอ้ทางซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ฟาวโดน แพ็คมาลูกนี้จากด้านหลังครับ
ที่วันนั้นโดนดัน
ผู้ตัดสินก็มองว่าจังหวะนี้เป็นเข้าด้านหลังครับ เป็นลูกฟรีคิกระยะค่อนข้างไกลครับเล่นสั้นครับโต้ง ขวาไม่ยิงครับย้อนกลับมานัด เปิดไม่ดีครับ แล้วจะแทงบอลทะลุช่องครับดูครับมด เคาะสั้นออกมาทางซ้ายครับซ้ายสุดมีเติม ให้ไม่ทะลุอีกครับโอ้โหแล้วมาหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งตลาดน้อยแล้วก็เพชรเกษมสี่ครับที่กลางสนามเลยครับ จบเกมไปแล้วยังไงก็เดี๋ยวหลังจบเกมครับเดินจับไม้จับมือขอโทษกันครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างก็เดี๋ยว
การ์ดแขออกวะ การ์ดแขออกวะ
เรียกว่า มาขอโทษกันครับจังหวะ ไหนรุนแรงไปบ้างครับอาจจะมีกระทบกระทั่งกันครับเกมกีฬาฟุตบอลก็เป็นเรื่องปกติ